ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า หรือว่า เอ ที เค ที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอ ที เค ย่อมาจาก Antigen Test Kit หรือแปลว่าชุดตรวจหาแอนติเจน ซึ่งเป็นคำย่อที่นิยมใช้ในประเทศไทย ส่วนถ้าต่างประเทศนะคะ เขาจะนิยมใช้คำว่า อาร์ ดี ที หรือ Rapid Detection Test แปลว่าการตรวจวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว ซึ่งสามารถตรวจหาได้ทั้งแอนติเจนและแอนติบอดีค่ะ ขึ้นอยู่กับชุดตรวจ แอนติเจนและแอนติบอดีเป็นคำศัพท์ที่นิยมใช้ในวงการภูมิคุ้มกันวิทยา แอนติเจนก็คือส่วนของเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย ส่วนแอนติบอดีก็คือภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อจัดการกับเชื้อโรคเหล่านั้น ตัวอย่างถ้าหากเป็นในส่วนของโควิด สิบเก้า แอนติเจนก็ได้แก่โปรตีนของไวรัส อย่างเช่น สไปค์โปรตีน หรือ นิวคลีโอแคปซิดโปรตีนค่ะ ร่างกายก็จะสร้างแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อแอนติเจน มาจับกับแอนติเจนและจัดการกับเชื้อโรคเหล่านั้นค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ เคยมีใครแกะชุดตรวจออกมาดูบ้างไหมคะ ว่าในชุดตรวจเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง เรานำภาพมาให้ชมกันค่ะ ส่วนของชุดตรวจนะคะ จะมีหน้าตาเหมือนกระดาษซ้อนกันหลายๆชั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่กระดาษธรรมดานะคะ มันเป็นเมมเบรนหรือเนื้อเยื่อที่มีคุณสมบัติจำเพาะค่ะ ส่วนแรกเนี่ยที่อยู่ฝั่งซ้ายสุด ชั้นบนสุด ก็คือส่วนของ sample pad หรือส่วนที่ทำหน้าที่ในการเก็บตัวอย่าง ส่วนต่อมาก็คือส่วนของ conjugation pad ค่ะ ที่มีลักษณะออกสีแดงๆม่วงๆ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของ nitrocellulose membrane ซึ่งเป็นส่วนทดสอบ จะมีแถบตัว T และแถบตัว C อยู่ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือ absorption pad สารเคมีส่วนเกิน หรือสิ่งทดสอบส่วนเกินเนี่ยก็จะถูกดูดซับไว้ในส่วนนี้ค่ะ ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันว่าที่แต่ละชั้นเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรเคลือบอยู่บ้าง ส่วนแรกก็คือส่วนของ sample pad ฝั่งซ้ายสุด ไม่มีองค์ประกอบใดอยู่เลย ไม่มีการเคลือบสารใด เพราะว่าเป็นส่วนที่เพียงแค่มีหน้าที่รับตัวอย่างค่ะ ส่วนต่อมาก็คือ conjugation pad ส่วนนี้เนี่ยจะมีการเคลือบในส่วนของแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโควิด สิบเก้า และแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อตัวควบคุม นอกจากนี้ที่เห็นว่ามีสีแดงเนื่องจากมีอนุภาคทองคำเคลือบไว้อยู่ค่ะ บางชุดตรวจเนี่ยอาจจะใช้อนุภาคอื่นก็ได้นะคะ เพื่อแสดงสีให้เห็นค่ะ ส่วนต่อมาส่วนที่มีแถบตัว T และตัว C ส่วนของ Nitrocellulose Membrane จะมีการเคลือบแอนติบอดีไว้เช่นเดียวกัน โดยในส่วนของแถบตัว T เคลือบแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนแถบตัว C หรือ Control เคลือบแอนติบอดีที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ เอาไว้เป็นตัวควบคุมว่าชุดทดสอบนี้เนี่ยใช้การได้ปกติดี ส่วนสุดท้าย absorption pad ก็ไม่มีการเคลือบสารใดไว้เช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูกันว่าถ้าหากมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใช้ชุดตรวจแล้วจะเป็นอย่างไร ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ จะมีส่วนของแอนติเจนของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งแสดงให้เห็นในรูปของสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดสีชมพูในหลอดสกัดนะคะ เมื่อนำตัวอย่างมาหยดในส่วนของ sample pad รูรับตัวอย่างเนี่ยรับสารเข้ามาก็จะดูดซึมผ่านเข้าไปสู่ส่วนต่อไป ส่วนต่อมาส่วนของ conjugation pad ส่วนของแอนติเจนเนี่ยก็จะไปจับกับแอนติบอดีที่จำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะเดียวกันของเหลวเนี่ยก็จะนำพาทั้งสารแอนติบอดีของเชื้อโควิด สิบเก้า และแอนติเจนที่จับกันนี้ และแอนติบอดีที่จำเพาะเจาะจงต่อตัว control ไหลไปสู่ส่วนต่อไปค่ะ เมื่อไหลมาสู่ส่วนต่อมาแล้วนะคะ ส่วนของตัว T เนี่ยแอนติบอดีและแอนติเจนก็จะมาจับกับแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโควิด สิบเก้า และอนุภาคทองคำนะคะ ที่เชื่อมต่ออยู่กับแอนติบอดีเนี่ยก็จะทำให้แถบตัว T เนี่ยปรากฏสีขึ้น ส่วนแถบตัว C แอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อตัวควบคุม ก็จะมาจับเช่นเดียวกันทำให้มีสีเกิดขึ้นที่แถบตัว C ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนแอนติบอดีส่วนเกินนะคะ ก็จะไหลออกไป และถูกดูดซับไว้ที่ส่วนสุดท้ายหรือ absorption pad ค่ะ แต่ถ้าหากผู้ที่ใช้ชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อก็จะไม่มีส่วนของแอนติเจนค่ะ เมื่อไม่มีแอนติเจน เมื่อหยดของเหลวลงไปบนชุดทดสอบนะคะ ก็จะไม่มีแอนติเจนไปจับกับแอนติบอดีของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยของเหลวก็ยังคงนำพาแอนติบอดีทั้งสองตัวไหลไปค่ะ ผ่านไปสู่ขั้นตอนถัดไป เมื่อไม่มีแอนติเจนของเชื้อโควิด สิบเก้า ไปจับกับแอนติบอดี ดังนั้นในแถบตัว T เนี่ยจะไม่ปรากฏสีแดง ส่วนแถบตัว C เนี่ยแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อตัวควบคุมยังคงมาเกาะทำให้ที่แถบตัว C นี้ปรากฏสีแดงขึ้นค่ะ ส่วนแอนติบอดีส่วนเกินก็จะถูกดูดซับไว้ที่ส่วนสุดท้ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ที่ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะปรากฏแถบสีแค่ที่ตัว C เพียงแถบเดียว และนี่ก็คือหลักการที่ว่าทำไมชุดตรวจ เอ ที เค จึงสามารถตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ โดยผู้ที่มีแถบขึ้นสองแถบก็คือแถบตัว C และแถบตัว T แปลว่าผู้นั้นมีผลบวกหรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนผู้ที่ขึ้นแถบเดียวก็คือแถบตัว C หรือแถบควบคุม แปลว่าผู้นั้นไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ถ้าหากผู้ใดใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า แล้วไม่มีแถบตัว C ขึ้น แปลว่าชุดตรวจนั้น ไม่สามารถแปลผลได้นะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากว่า ทำไมชุดตรวจ เอ ที เค ถึงสามารถตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม FourPgroup และ PlentiPlanti ด้วยนะคะ